สวัสดีครับ มาพบกันอีกตามเคยครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญสองบาทครับ สองบาทวาระนะครับ พอดีมี คนแถวๆบ้านนะครับมาถามขายให้ผมผมก็เลยรับซื้อไว้นะครับราคาก็ไม่แพงครับ ไปติดตามชมเลยครับว่าจะเป็น สองบาทวาระไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสองบาทกาญจนาภิเษกนะครับ เนื่องในวาระโอกาสครองราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีมี ตั้งแต่ หนึ่งสตางค์ขึ้นไปนะครับหนึ่งสตางค์ขึ้นไปนะครับ จนถึงเหรียญหกร้อยบาทนะครับ วาระรุ่นนี้นะครับจะเป็นมีหลายเนื้อด้วยครับจะมีมีเนื้อเงินทองแดง แล้วก็นิกเกิลนะครับ ทองเหลืองก็มีครับทองเหลืองก็จะเป็นเหรียญสตางค์นะครับ เนี่ยนะครับ ค่อนข้างสวยดูดูว่าผมว่าบล็อกจะเคลื่อนนิดนึงนะ ขอบดูขอบเหรียญด้านซ้ายจะจะเลื่อนไปทางด้านซ้ายเยอะกว่า จริงๆด้วยครับเป็นบล็อกเคลื่อน อันนี้ผมรับ จากคนแถวบ้านนะครับผมรับกับเขามาเหรียญละสิบบาทครับอันนี้เหรียญละสิบบาท ผมรับไม่แพงครับ ผมได้มาสองเหรียญครับเขาได้ได้มาสองเหรียญเขาให้มา พอได้แบ่งปันกันครับ อีกวาระหนึ่งก็ เหรียญนี้เป็นปีเยาวชนสากลพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดครับอันนี้ ชนิดสองบาทครับ ผ่านการใช้งานมาผ่านการเก็บยังไงแล้วครับเนี่ย ขอบก็จะบุบหน่อย เป็นเหรียญผ่านการใช้งานครับ ถ้าเหรียญใหม่ก็คงวิ่งกว่านี้ครับ ผมได้เหรียญอะไรมาก็จะพยายามนะครับหาข้อมูล แล้วก็ เอามาทำคลิปให้ชมแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญไหนผมจะรับซื้ออะไรยังไงนั้นผมจะแจ้งในคลิปทุกคลิปนะครับ อันนี้คือผมมาให้รับชมนะครับ สองบาทวาระแบบนี้นะครับก็ยังมีคนเอามาถามขายผมอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมก็รับไว้ครับในราคาที่ย่อมเยาพอแบ่งปันกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดอยากบูชาอยาก เช่าต่อนะครับก็อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรเลยได้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ สวัสดีครับ